ตอนนี้อยู่ที่ร้านดลใจไก่ย่างครับผม ครัวอีสานบ้านจุ๊บครับ ร้านดลใจไก่ย่างครับผม เมนูแนะนำครับ ซอยลาดพร้าว107แยก12ครับผม ชมภาพบรรยากาศครับผม
วินลาบรอบสองอร่อยกว่า ลาบรอบสอง อย่าวางไว้มันเสียทรง นี่มันงอนะจ๊ะเออมันต้องแขวนไว้นี่มันงอมันอย่างนี้อย่าเอามาทับ
สั่ง
ลำบากพวกมัน จ่ายอยู่แล้วอยาก แต่ว่า ไม่พอจะได้กิน
ทอด
ไม่ทำไมไม่ทำเป็นลูกๆแล้วว่าแบบว่าทำไว้ขายอ่ะพร้อมที่เสิร์ฟเลยอะ
พอทำ
ไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
ลูกๆใส่ช่องฟิตไว้เวลาเรามาทอดไม่ได้
ได้
มันจะติดไฟหรือเปล่า
ได้ ไม่จืดไม่
พูดถึง
อาหารอร่อยมากนะครับผม
มัน
มันน่าจะง่ายกว่า
กรอบก่อนครับ
มันอาจจะง่ายนะ
อืม
เฮ็ดคิดว่าเราขึ้น
อืมน่าจะได้นั้น
ไม่หมักวันต่อวันไงเราไม่
แบบลวกเส้นนะ
ครับ
หมักหลายวัน
แล้วแต่คนนับดู
อาหารอร่อยมากครับผม
ไงเช้ามาเราก็ทำไว้อย่างเงี้ยแต่ก็ต้องรสชาติให้เข้มกว่าเดิมก่อนนะกว่ามันจะมาทอดใช่ไหมมัน
นี่
ได้
ก็
คือร้านอ่ะถ้าจุดเข้าร้านอ่ะมันขายได้ขายง่ายกว่า
อืม
อันนี้พี่จุ๊บแบงเฮดครับผมพี่จุ๊บแบงเฮดครับ
ครับผม ครับ
ครับ
ได้ได้
อร่อยครับผม มือเปียโน วงพี่ปูแบงเฮดครับ ครับผม ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สับตะไคร้ด้วยเหรอ
ช่อง Nut Khanthawut channel ครับผม
ตะไคร้ด้วยตะไคร้ไม่มีตะไคร้ก็ไม่หอม
Subscribe Subscribe
ต้องใส่ตะไคร้ด้วย
ครับผม
มันจะได้หอมสดชื่นเลย
สนใจแวะ เดินเชิญได้นะครับ ร้านดลใจไก่ย่างคอยสารบายจุ๊บ ครับผม
ราคา 107 107/12
ลาดพร้าว 107แยก 12ครับผม สนใจมาได้ครับผม
เก่ากรอบกว่า
เมื่อมรัตนบัณฑิต
มันเค็มไง
โอเคครับผม
อยู่หน้ามรัตนบัณฑิต
เออมันเค็มมันจะกรอบกว่าแต่
ถามมาจากไหน ติดตามช่อง Nut Khanthawut channel บอกกันได้นะครับ
ง่ายๆนะน่าอยู่หน้ามรัตนบัณฑิต
เดี๋ยวให้เขาทำปลาร้าเสร็จ
ครับผม โอเค
ไม่เดี๋ยวมันจะต้องตั้งเยอะ
ใส่แป้งเยอะ